ใส่เอามา
ใครรู้ตัวว่ายังวัยรุ่นอยู่ขอให้ขยับเยอะๆ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
มา
หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันว่า ผู้ชายยอดดี ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี
เคียงมาออดออดซอ ฟังสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวานจะถูกลวนลามจะทำไงดี แต่ความคิด
พอหยุดลงปั๊บก็ เขาจับเขาจี
ตกใจ
ตื่นตอนตีสี่
ตื่นนอนติ แหม เฮ้ย เพิ่มแรงไว้นะ
เฮ้ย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 เอาขอ
ช่วยมาเลย
พี่โดมหน่อยได้ไหมคะ พี่แคนพี่แคน
มา
พี่ฮาน
ตีไหนตีไหน
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี
เคียงมาออดออซอ ฟังสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันวานถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีล่ะ ความคิดก็หยุด
พอหยุดลงปั๊บ
ทำไงอ่ะ
เขาจับเขาจี ตกใจตื่นตอนตีสี่
แหม ฮ่า กำลัง
กำลังมัน
มัน มีท่าจบด้วย
จบแต่ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะ
เออ
เขาเรียกว่า
จบคนละท่า
ใช่ ก็นะคะเพลงต่อไป
เดี๋ยวก่อนฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
วันนี้เราเนี่ยเข้าฐานกิจกรรมกันมา4ฐานตอนนี้ใครหมดแรงบ้างแล้วฮะ แสดงว่ายังหนุ่มสาวกันอยู่
พี่แคน ไม่ต้องถามคนข้างหน้าถามคนข้างๆเนี่ย
ครับ น้องนนท์ไหวไหมครับ
อ๋อไหวอยู่แล้วค่ะเพื่อทุกคนนนไหวอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห น่าเอาไปว่าให้น้องนนท์พักก่อนแล้วกัน
ขอบคุณมาก
ครับผม โอเคโอเค <coughs> ที่จริงเพลงนี้ร้องคู่ครับแต่ผมอยากอยู่บนเวทีนานๆให้เขารอไปก่อน ด้านนี้สบายดีไหมฮะสบายดีนะครับสบายดีด้านนี้สบายดีไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อมีคนบอกผมน่ารักด้วยครับผมบอกให้ฟัง ครับผม วันนี้ชอบฐานไหนมากที่สุดครับ อ๋อเพนบอลไม่ครับผมพูดถ่วงเวลาตอนนี้พูดถ่วงเวลาไม่ให้เขาขึ้นมา ฮะ โอเคโอเคโอเคเชิญพี่ฮันเชิญพี่ฮันก่อน
ครับผม